สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fantasy Science ที่จะนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าขานกัน อดีตนั้นเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกเด็ก แต่ตั้งแต่เราเกิดมาก็มีหลายเรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อๆ จากรุ่นสู่รุ่น ถ้าพูดถึงตำนานของแม่มด เพื่อนๆก็คงจะนึกถึงหญิงแก่จมูกแหลม สวมหมวกใบใหญ่พร้อมกับไม้กวาดคู่ใจ กับเรื่องราวน่าสยองขวัญ วันนี้ Fantasy Science ได้นำแปดเรื่องความน่ากลัวของแม่มดของแต่ละประเภท มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ หนึ่ง มอร์ไดเออร์ เธอเป็นสตรีที่อยู่ตามลำพังในเขตชายขอบหมู่บ้าน เอส ที Mary Country รัฐแมริแลนด์ เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ชาวบ้านได้เผากระท่อมของเธอ แต่เธอหลบหนีรอดชีวิตได้ โดยหนีเข้าไปในป่า เชื่อกันว่าเธอสาปให้ชาวบ้านหมู่บ้านแห่งนั้นต้องตายกับโรคร้าย และตกอยู่กับฤดูหนาวอันแสนยาวนานเป็นเวลาถึงหลายปีกันเลยทีเดียว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตบนก้อนหินก้อนหนึ่ง ที่ยังคงมีหลักฐานอยู่จนทุกๆวันนี้ สอง มาเลต จอห์นสดอเตอร์ สตรีชาวสวีเดนคนแรกที่ถูกกล่าวหาโดยเสียงคนส่วนใหญ่ในการล่าแม่มด ด้วยข้อหาจับผู้ชายมาควบขี่แบบม้าด้วยการใช้คาถาอาคมมืด บล็อกคูรา พร้อมกับจัดการพวกเหยื่ออย่างโหดร้ายด้วยการช่วยเหลือของปีศาจ เธอไม่ยอมรับสารภาพแม้ว่าจะถูกทรมานอย่างแสนสาหัส แม้ว่าในตอนแรกยังไม่มีปรากฏให้ประหารชีวิตเธอ แต่โชคร้ายชาวเมืองตั้งกฎหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ โดยการตัดหัวของเธอและเผาร่างเธอมัดติดกับเสาหลักประหาร สาม แองเจล่า เดลล่า บราเด แองเจล่า ดาล่า บราเด ถูกจับเผาทั้งกับหลักเสาประหาร หลังจากการพิจารณาคดีของศาลศาสนาในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยข้อหาการใช้เวทมนต์คาถาพร้อมกับข้อหาให้กำเนิดปีศาจหมาป่า งู ที่กินบรรดาเด็กๆลูกชาวบ้านทั่วๆไป สี่ มาเรีย ลิเวล รู้จักกันดีในฉายาราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีน The Voodoo Queen of New Orleans เชี่ยวชาญในการปัดเป่าด้วยเวทมนต์คาถาการควบคุมจิต พลังทางโทรจิต และแม้แต่น้ำมันพรายทำให้คนหลงรัก เธอไม่เคยถูกตั้งข้อหาใดๆในการใช้เวทมนต์คาถา มีชาวบ้านมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนมาร่วมพิธีศพของเธอ เนื่องจากเธอไม่เคยใช้เวทมนต์นั้นทำร้ายใครเลย ห้า ดามอลิซ คาเทเลอร์ เรื่องนี้ควรให้ความเป็นธรรมกับอลิซ คาเทเลอร์ แม่มดหญิงคนแรกของไอร์แลนด์ ในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ที่ไอร์แลนด์มีคนล้มตายจำนวนมาก แต่เพราะเธออยู่กินกับสามีเป็นคนที่สี่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องมากเกินไปสำหรับบาทหลวงทางคริสตจักร เธอจึงถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับบรรดาพ่อมดแม่มด และมีสัมพันธ์ทางเพศกับปีศาจอินคูบัส ปีศาจที่มาร่วมประเวณีกับหญิงขณะนอนหลับ หก The Salem Witch คดีแม่มดในเซเลมวิชเริ่มในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เมื่อลูกสาวกับหลานสาวของนักบวชรายหนึ่งได้แสดงท่าทางตลกพร้อมกับกรีดร้องและขว้างปาข้าวของอย่างหลายอย่าง หมอประจำเมืองได้วินิจฉัยว่า พวกเธอทั้งสองคนถูกผีสิงแน่นอน และต่อมาไม่นานมีคนอีก สองร้อย คนที่ถูกกล่าวหาว่าเลี้ยงผีหรือใช้เวทมนต์คาถา ทำให้มีคนถึง ยี่สิบ คนถูกประหารชีวิตเพราะอาชญากรรมดังกล่าว เจ็ด แอกเนส วอเตอร์เฮาส์ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก แอกเนส วอเตอร์เฮาส์ คือสตรีคนแรกของอังกฤษที่ถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาใช้เวทมนต์คาถา มนต์ดำของเธอทำให้ผู้ชายเมืองล้มตายจำนวนมาก และเธอยังเลี้ยงแมวตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าซาตาน สาวกของปีศาจได้แปลงร่างเป็นงูมาล่อลวงให้อีฟกับอาดัมกินผลไม้แอปเปิลในสวนอีเดนที่พระเจ้าห้ามไว้ จึงถูกลงโทษขับไล่จากสวนสวรรค์มาอยู่บนโลกมนุษย์นั่นเอง ในขณะที่เธอกำลังเดินไปที่หลักประหาร เธอยังพยายามจะฆ่าผู้ชายคนหนึ่งด้วย แต่เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเชื่อมั่นและศรัทธาในพระเจ้า จึงได้รับการคุ้มครองปกป้องจากมนต์ดำปีศาจของเธอ แปด เมอร์กาเบียน ในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม เจ้าชายเยอรมนี เบรเทอร์เซอร์ วอนเดอร์บีช แคว้นฟูลดา เริ่มการล่าแม่มดด้วยการจัดการกับเมอร์กาเบียนเป็นคนแรกด้วยข้อหาการเป็นแม่ม่ายถึงสองครั้ง และเพิ่งจะได้แต่งงานกับสามีคนที่สาม ลูกของเจ้าชายวอนเดอร์เบิร์ต ทรมานเธอจนยอมรับสารภาพว่าเธอใช้เวทมนต์คาถามืดในการฆ่าสามีสองคนก่อน แม้เธอจะตั้งท้องในช่วงการพิจารณาคดีว่าเป็นแม่มด ทำให้เธอคิดว่าเธอจะรอดตายจากการประหารชีวิต แต่เจ้าชายวอนเดอร์แบชกลับกล่าวหาว่าลูกของเธอเป็นลูกของซาตาน เธอจึงถูกเผาไฟทั้งเป็นพร้อมกับหลักประหารชีวิต ก็ขอให้ทุกคนติชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง Fantasy Science ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการติดตาม ขอบคุณครับ